เรามาดูค่ำคืนของอำเภอ ชนบทของประเทศไทยดูสิบรรยากาศจะเป็นยังไง ตอนนี้เราอยู่ที่ อำเภอหันคานะครับ ข้างหน้านี้ก็จะเป็น สะพานข้ามแม่น้ำท่าจีน อันนี้เรา จังหวะมันได้นะครับพอดีมากลางค่ำกลางคืนใน โซน หันคาพอดีผ่านอำเภอหันคา จะลองถ่ายคลิปวิดีโอ ให้เพื่อนๆดูซิว่ากลางค่ำกลางคืนในอำเภอชนบท ของ ประเทศไทยเป็นยังไงบ้าง อันนี้เราข้ามแม่น้ำสะพานแม่น้ำท่าจีนมาแล้ว และทีนี้เราก็จะเลี้ยว เข้าไป ในตัวอำเภอหันคานะครับ อันนี้ไฟแดง ไฟแดง กลางวันก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง ช่วงนี้ก็ประมาณเกือบ2 ทุ่มนะครับอีก10 นาที2 ทุ่ม ดูมันเงียบมากเลยนะ ดูมันเงียบมากเลย ถ้าเป็นจังหวัดใหญ่ๆหรือในกรุงเทพป่านนี้ก็คงจะคึกคืน ไม่ได้หลับได้นอน นี่เราผ่าใจกลาง เมืองหันคานะครับอำเภอหันคานะครับ ก็จะเห็นว่าไฟส่องสว่างก็ไม่เท่าไหร่ แต่มี สลัวสลัวอยู่นะครับ อันนี้บรรยากาศสดสด สดจากหันคา พอดี ไปทำธุระในตัวจังหวัดชัยนาทมา เลยกลับมืดหน่อย ก็ข้างทางก็จะมีร้านซักรีดนะครับ บรรยากาศ ของ อันนี้กำแพงข้างวัด พอดีแวะไปทำ ธุระ แป๊บหนึ่งเมื่อกี้ก็เลยจอดรถไว้ ก็จะเห็นว่าข้างสองข้างทางก็จะมีการขาย พวกของกินส่วนมากจะเป็นของกินครับก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นทอด อะไรชายสี่บะหมี่เกี๊ยว ผัดไทยกุ้งสด ตอนนี้เราก็จะ วงเวียนตรงหอนาฬิกานี่เราจะออกขวานะครับตัวนี้ออกขวา โอ้บรรยากาศเงียบเงียบจังเลย สมัยก่อนก่อนโควิดตรงนี้ก็จะคึกคืนอยู่นะ แต่ตอนนี้ มันเหมือนเวลาเข้าไป5 ทุ่มแล้วนั่นเนี่ย ไม่คลึกไม่คลื้นเลย <coughs> เราก็จะผ่านร้านล้อสุวรรณ ค่อนข้างอลังการ นะครับตอนนี้เราก็จะผ่านไฟแดง ของไทยฟู้ดนะครับ คลิปนี้ก็คงจะ จุติตรง ปั๊มปตท.ข้างหน้านี้ตอนนี้เราผ่านไทยฟู้ดมานะครับ ก็ผ่านโรงเรียนหันคา ก็ <coughs> ยังมีไฟส่องสว่างแต่ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ อาศัยตา ไฟส่องสว่างจากตารถนะครับข้างหน้า คลิปนี้ก็นำบรรยากาศตอนกลางค่ำกลางคืนของอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท มาให้เพื่อนรับ ชมนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ก็ คลิปนี้ก็คงจะ ยุติสวัสดีครับ